สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับวันนี้มาคุยกันเบาๆแล้วกันนะครับก่อนที่ฟุตบอล UEFA Champions League เนี่ยจะเริ่มเตะกันนะครับนี่มาแล้วนะครับ Champions League มาแล้วในรอบ League Phase หรือว่ารอบฟุตบอลลีกนะครับก็เตะอังคารพุธพฤหัสบดีเลยในเกมสัปดาห์แรกนะครับเกมแรกเนี่ยแล้วเดี๋ยวเกมต่อๆไปก็จะกลับไปเตะอังคารพุธเหมือนเดิมโปรแกรมแต่ละทีมที่เจอกับคู่ต่อสู้เนี่ยโอเคก็หลายๆคนก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าทีมรักของตัวเองเนี่ยเจอใครกันบ้างก็ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้เนี่ยเรื่องเบาๆเนี่ยจะบอกว่าเบาซะทีเดียวนี่ก็อาจจะไม่ใช่นะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเป็น character แบบหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับ บางทีม เกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆจนเป็นภาพที่ค่อนข้างจะชัดแล้วก็มันก็ไล่มาในแต่ละยุคในเวลานี้เนี่ย เรื่องของการยิงประตูใน นาทีบาปหลายคนบอกว่านาทีบาปนะก็โอเคมันฟังดูแล้วมันบาปตรงไหนมันยิงแล้วทีมชนะเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นบาปแต่ว่าโอเคมันเป็นภาพแล้วก็เป็นคำที่ฟังแล้วมันเข้าใจ นาทีบาปหมายถึงว่าโอ้โหมันนาทีที่ชี้เป็นชี้ตายมันทำประตูได้แล้วมันจบมันได้บทสรุปได้ผลลัพธ์ได้ผลแพ้ชนะทีมหนึ่ง ดีใจอีกทีมหนึ่งเนี่ยฝันสลายเนี่ยมันเป็นนาทีบาป liverpool คือทีมที่ชัดเจนมากๆณเวลานี้นะครับคือเรื่องนี้มันก็มองได้หลากหลายแบบนะคือถ้าจะมองให้เป็นด้านดีมันก็มองได้ มองให้เป็นด้านที่ไม่ค่อยดีมันก็มองได้นะครับมันแล้วแต่ว่าคุณจะคิดแบบไหนคุณจะกังวลมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าบทสรุปหรือว่าผลลัพธ์เนี่ย มันคือชัยชนะนะครับอย่างน้อยๆ liverpool เก็บ แฟกต์หรือว่าข้อเท็จจริงตรงนี้ได้ก็คือทีมชนะรายละเอียดของเกมเนี่ยเล่นดีเล่นไม่ดี เล่นน่าหงุดหงิดเล่นน่าอึดอัด ไม่รู้หรอกแต่ทีมชนะ4เกมที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่นัดที่1นัดที่2นัดที่3นัดที่4ของฤดูกาลเนี้ย liverpool ชนะในช่วงท้ายเกมทั้งหมดเลยนะครับ liverpool เป็นทีมแรกใน ประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะที่ได้ประตูชัยหรือว่า winning goal เนี่ยในช่วง หลังนาที80เป็นต้นไปเนี่ย4เกมติดต่อกันไม่เคยมีใครทำได้เต็มที่ก็3เกมติดอันนี้คือ80เป็นต้นไปนะแล้วถ้านับจริงๆให้ดูละเอียดเนี่ยก็คือนับตั้งแต่นาที83ไปเนี่ย liverpool ได้ประตูชัยเนี่ย4เกมติดต่อกันนะครับนี่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเกมแรกกับบอร์นมัธนะครับเล่นที่แอนฟิลด์ประตูชัยเกิดขึ้นในนาทีที่88เฟเดริโก คิเอซ่านะครับเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็ยิงให้ทีมนำ 3-2 เกมนัดสุดท้ายเนี่ย liverpool ได้ช่วงทดเวลาอีก1ลูกนะโมเมดซาลาห์ยิงฝังเป็น 4-2 แต่ว่าคำว่า winning goal เนี่ยมันก็จะนับประตูชัยประตูที่ ขึ้นมาเป็น 3-2 นะครับเคียซ่ายิงลูกนั้นน่ะนาที 88 เกมต่อมาไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คก็ลิโอเอ็นกูโมอานะครับยิงนาที 90 บวก 10 3-2 แล้วก็ชนะ 3-2 เกมต่อมาเกมที่ 3 ของฤดูกาลรับมืออาร์เซนอลที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลยิงนาที 83 เป็นฟรีคิกของโดมินิกโซโบสไลนะครับแล้วก็เกมล่าสุดที่เจอกับเบอร์ลี่ที่เทิร์ฟมัวไปเยือน โมเมดซาร่าก็ทำประตูจากจุดโทษนะครับนาที 90 บวก 5 นะเพราะนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าจำแนกลงไปอีกเนี่ยนะครับ4เกมเนี้ยยิงประตูในช่วงท้ายเกมเนี่ย5ลูกนะครับ เป็นประตูชัยเนี่ย4ลูกนะเพราะประตูของซาร่าที่ฝัง 4-2 เนี่ยเขาไม่ได้นับว่าเป็นประตูชัยเนี่ยเพราะนั้น winning goal หรือว่า4ประตูที่เป็นประตูชัยเนี่ยนะครับนาที 88 นาที 90 บวก 10 นาที 83 นาที 90 บวก 5 นะครับก็จะเห็นว่า ภาพแบบเนี้ย ครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนมีคำว่า Fergie Time ยิงประตูในช่วงท้ายเกมประตูสำคัญพลิกจากที่จะแพ้มาเป็นเสมอพลิกจากที่กำลังจะเสมออยู่แล้วมาเป็นชนะ หรือบางครั้งหนักๆหน่อยเนี่ยพลิกจากที่กำลังจะแพ้มาเป็นชนะเลยก็มีนะครับยิง2ประตู เพราะนั้นในช่วงยุค 90 ยุค 2000 เนี่ยแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ตายยากมากๆปกติก็ชนะคู่ต่อสู้ เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยในเกมที่เล่นไม่ออกเล่นไม่ค่อยดีเนี่ย พวกเขาก็ยังเอาตัวรอดได้กลับมาได้จากประตูชัยในช่วงท้ายเกมแบบเนี้ยเขาต้องมีเลยมีคำว่า Fergie Time นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าวัดจากประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะตั้งแต่ฤดูกาล 92-93 มาจนถึงเวลานี้นะครับทีมที่ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลามากที่สุดคือ liverpool นะ liverpool เนี่ยยิงประตูชัย ในช่วง ทดเวลา 90 บวกขึ้นไปเนี่ย มากที่สุด 47 ประตูนี่คือรวมลูกล่าสุดด้วยนะที่ซาร่ายิงเนี่ย47 ประตูนะครับในจำนวน 47 ประตูนั้นน่ะยิงใส่ 26 ทีมนะนิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันเป็นทีมที่โดนลิเวอร์พูลยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาเนี่ยมากที่สุดทีมละ 5 เกมนะครับ ถัดจากลิเวอร์พูลลงมาเนี่ยคืออาร์เซนอลครับอาร์เซนอลก็ยิงประตูชัยในช่วง 90 บวก 34 ครั้งนะก็ไม่น้อยนะลิเวอร์พูล 47 อาร์เซนอล 34 ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเราจำแล้วก็คุ้นเคยกับคำว่า Fergie Time แต่ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย ทำประตูชัยในช่วงทดเวลา 90 บวก 32 ครั้ง 32 เกมนะครับก็เท่ากับสเปอร์สก็เท่าว่าน้อยกว่าอาร์เซนอลเนี่ย2เกม นะอันนี้เป็นสถิติที่เขามีบันทึกกันเอาไว้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวผู้เล่นนักเตะคนที่ทำประตูชัยเนี่ยในช่วง 90 บวก ก็มีอยู่ 6 คนที่ยิงคนละ 4 ลูก 4 ลูกก็หมายถึงว่า 4 เกมเลยนะที่ทำให้ทีมชนะได้ในช่วงทดเวลาเนี่ย มาคัส แรชฟอร์ด สตีเวน เจอราร์ด เอียนไรท์ คริสยองเบนเตเก้โอ้มาด้วยนะ ปาปิสซิเซ่แล้วก็ซาดิโอมาเน่เนี่ยยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาเนี่ยคนละ 4 ครั้งนะครับแล้วก็สนามที่มี ประตูชัยนาที 90 บวกเนี่ยเกิดขึ้นเยอะที่สุด คือสนามแอนฟิลด์ของ liverpool นะครับมีเกิดขึ้นทั้งหมด 28 ครั้งใน 28 ครั้งเนี่ยเป็นของ liverpool เนี่ย 22 ครั้งแล้วก็เป็นของทีมเยือนเนี่ย 6 ครั้งเท่ากับว่า liverpool เนี่ยแพ้ช่วงทดเวลาเนี่ย 6 ครั้งนะครับ ก็ครั้งล่าสุดคือโรบินฟานเพอร์ซี่ ยิงให้อาร์เซนอลบุกมาชนะ 2-1 เมื่อเดือนมีนาคมปี 2012 นะครับมันก็ 13 ปีแล้วนะที่ liverpool ไม่ได้โดนใครยิงแบบเจ็บปวดแพ้ในช่วงทดเวลาเนี่ย 13 ปีแล้วนะครับ liverpool เนี่ยแอนฟิลด์เนี่ย 28 ครั้งนะกูดิสันพาร์ค 25 ครั้งนะครับเพียงแต่ 25 ครั้งของกูดิสันพาร์คเนี่ยเป็นของคู่แข่งไปแล้ว 11 ของเอเวอร์ตันเนี่ย 14 ก็ถือว่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่มันใกล้เคียงกันไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่ และในจำนวนคู่แข่งที่ยิงประตูชัยช่วงทดเวลาใส่เอเวอร์ตัน 11 ครั้งเนี่ย 3 ใน 11 คือ liverpool นะครับ liverpool นี่ก็แหมชอบยิงประตูชัยใส่ทีมนู้นทีมนี้ในช่วงท้ายเกมจริงๆนะก็มีปี 2001 แกรี่แม็กอลิสเตอร์มีปี 2007 นะครับเดิร์กเคาท์มีปี 2016 ซาดิโอมาเน่อันนี้เป็นเกร็ดสถิติที่เอามาฝากกันสนุกสนุกนะครับแต่ว่าประตูของซาร่าที่เกิดขึ้นในเกมล่าสุดเนี่ยมันก็ยังมีความสำคัญเพิ่มขึ้นนิดนึงตรงที่ว่ามันทำให้ liverpool เนี่ยยิงประตูได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับก่อนลงสนามในเกมเจอเบิร์นลี่เนี่ย liverpool ยิงประตูติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 37 เกมนะครับนับตั้งแต่เกมล่าสุดที่ยิงไม่ได้คือเกมที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่แอนฟิลด์ในนัดที่ 4 ของฤดูกาลที่แล้วเนี่ย แพ้ 0-1 ยิงไม่ได้หลังจากนั้นเนี่ยทุกเกมที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีก liverpool ยิงประตูได้ทุกนัดนะครับ1ลูกเนี่ยเป็นอย่างต่ำเกมที่แล้วกับอาร์เซนอลก็กำลังจะเป็น 0-0 อยู่ละโซโบสไลก็มายิงฟรีคิกนาที 83 เกมเนี้ยถึงนาที 93 กำลังจะ 0-0 อยู่แล้วฮันนิบาลเบนบี้ก็มาทำแฮนด์บอลนะครับแล้วก็ liverpool ก็ยิงจุดโทษในนาที 90+5 ก็ถือว่ายิงได้อีก 1 ประตู liverpool ก็เลยยังยิงประตูต่อเนื่องเพราะนั้นสถิติยังคง run อยู่ยังคงนับไปเรื่อยๆอยู่ liverpool ยิงประตูติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก 38 เกม ตอนนี้เหลือแค่ อีกลูกเดียวก็จะเท่ากับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่ทำไว้ 39 เกมติดต่อกันที่ทำประตูได้ในพรีเมียร์ลีกซึ่ง liverpool จะไปทาบสเปอร์สได้ไหมเนี่ยก็เอเวอร์ตันจะเป็นทีมที่ให้คำตอบนะครับเพราะว่า เดี๋ยววันเสาร์ที่ถึงนี้เนี่ยก็จะมีโปรแกรมเจอกันที่แอนฟิลด์อันดับหนึ่งที่ทำประตูติดต่อกันเยอะที่สุดนานที่สุดในพรีเมียร์ลีกคืออาร์เซนอลครับ55 เกม เพราะฉะนั้นอาร์เซนอล55สเปอร์33 liverpool ตอนนี้38นะครับ liverpool ต้องการแซงสเปอร์สขึ้นไปอย่างน้อยๆก็ไล่อาร์เซนอลขึ้นไปหน่อย ที่เด็ดของ liverpool ในเวลานี้เนี่ยอย่าง BBC นะครับสำนักข่าว BBC โดยนักเขียนฟิลแมกนาลตี้เนี่ยเขาตั้งหัวข้อนะครับเขาพาดหัวว่า forget Fergie time now is Arne time นะปรากฏว่าประมาณว่า Fergie time พักไว้ก่อน ตอนนี้เวลานี้นาทีนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึง Arne time กัน เพราะว่า เนี่ยครับอย่างที่บอกว่า4เกมติดต่อกันยิงช่วงท้ายเกม แล้วฤดูกาลนี้ 2025-26 เนี่ยลิเวอร์พูลยิงนาที 90 บวกยิงในช่วงทดเวลาไปแล้ว 3 ลูกนะ ก็คือประตูของโมเมดซาร่าประตู 4-2 ใส่บอร์นมัธถูกไหมฮะอันนั้นอาจจะไม่ใช่ประตูชัยแต่เป็นประตูที่ยิงในช่วงทดเวลาประตูของลีโอเอ็นกูโมอายิงใส่นิวคาสเซิลนาที 90+10 อันนี้ประตูชัยด้วยแล้วก็เกมล่าสุดของโมเมดซาร่านี่ก็ถือว่าเป็นประตูชัยลิเวอร์พูลยิงประตู 90 บวกเนี่ยไปแล้ว 3 ลูกซึ่ง สถิติตรงเนี้ยมากกว่าฤดูกาลที่แล้วทั้งฤดูกาลนะฤดูกาลที่แล้วทั้งซีซั่นเนี่ยลิเวอร์พูลยิงในช่วงทดเวลาเนี่ย2 ลูกดาวินนูนเยส ยิงเบรนท์ฟอร์ดเมื่อเดือนมกราคมสถิตินี้ผมยังไม่ได้ไปเช็คละเอียดนะคืออันนี้เป็นข้อมูลจาก BBC คือผมยังรู้สึกว่าลิเวอร์พูลน่าจะมียิงในช่วงทดเวลามากกว่านี้แต่ว่าอันนี้สถิติเขาว่าแบบนี้นะครับก็ ตรงนี้ขอคาไว้นิดนึงหรือว่า เพื่อนๆใครที่มีข้อมูลตรงนี้ ถ้าเกิด มันมีมากกว่านี้ก็ชี้แจงกันมาหน่อยแต่นี่สถิติเขาบอกแบบนี้ถ้า จะถามว่าแล้วยิงช่วงทดเวลาแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างที่บอกครับมันแล้วแต่มุมมอง คือโดยพื้นฐานเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วในเรื่องของ fact หรือว่าข้อเท็จจริงเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทีมได้3คะแนนฟุตบอลลีกที่เตะกันตลอดทั้งฤดูกาล9เดือน10เดือนเนี่ยคะแนนสำคัญที่สุดฟอร์มการเล่นผลงานในสนามเนี่ยถ้าดีมันดีอยู่แล้วเพราะว่าถ้าคุณเล่นในสนามได้ดี คุณก็มีโอกาสเก็บแต้มได้มากถ้าคุณเล่นไม่ดีโอกาสที่คุณจะเก็บชัยชนะมันก็มีน้อยลงเพราะฉะนั้นผลงานในสนามเนี่ยมันทำให้เกิดโอกาสที่มากหรือน้อยในการที่จะเป็นผู้ชนะหรือสะดุดทำแต้มตกหล่นแต่ผลงานในสนามมันไม่ได้สอดคล้องหรือว่ามันไม่ได้แปรผันตรงกับผลลัพธ์เสมอไปหลายครั้งนะครับที่เราได้เห็นเล่นดีอาจจะแพ้ เล่นแย่อาจจะชนะมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆสำหรับเกมฟุตบอลเพราะนั้นเมื่อฟุตบอลลีกวัดกันที่คะแนนผลการแข่งขันมันถึงสำคัญที่สุดนะครับคุณเล่นไม่ดีแต่คุณชนะคุณเล่นไม่ดีแต่คุณชนะคุณเล่นไม่ดีแต่คุณยังชนะเนี่ยมันก็ยังดีกว่าเล่นดีแต่แพ้เล่นดีแต่แพ้นึกออกใช่ไหมอันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของคะแนนล้วนๆนะว่ากันด้วยคะแนนล้วนๆแต่ฟุตบอลก็อย่างที่บอกว่ามันแล้วแต่เราจะมองเล่นไม่ดีแต่ชนะไม่เล่นไม่ดีแต่ชนะเรื่อยๆเนี่ยในทางที่ถ้าเรามองเป็นแบบหลักการเป็นเหตุเป็นผลหน่อยเนี่ย มันก็คาดหวังได้ยากมันจะหวังกับอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่สมดุลน่ะมัวแต่พึ่งพาว่าเล่นไม่ดีชนะเล่นไม่ดีชนะเนี่ย ในขณะเดียวกันถ้าเล่นดีแล้วโอเคไม่ชนะเล่นดีแต่มันเสมอแต่มันยังได้เห็นว่าเฮ้ยเล่นดีเล่นดีมันต้องมีวันของเราอะ ถูกไหมมันต้องมีวันของเราที่แบบเล่นดีแล้วมันชนะ แต่เนี่ยโอเคถ้าว่าด้วยเรื่องแต้มล้วนๆเนี่ยอย่างน้อยๆพื้นฐานตรงนี้คำตอบมันคือดีไว้ก่อนเพราะว่าคุณได้3คะแนนรูปเกมอย่างที่บอกครับมันเป็นเรื่องของรายละเอียดแต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยการที่คุณยิงประตูชัยได้ในช่วงท้ายเกม มันยังบอกอะไรได้อีก 2-3 เรื่องอยู่เหมือนกัน เรื่องแรกก็คือบุคลิกหรือว่า character ของคุณ คุณไม่ยอมแพ้ คุณมีความเชื่อมั่นว่า คุณเป็นทีมที่เหนือกว่าคุณเป็นทีมที่ สามารถที่จะ ยิงประตูได้ทุกเวลาขอแค่ว่าคู่แข่งอย่าพลาดให้คู่แข่งอาจจะเล่นดีมาตลอด90นาที92นาที95นาทีแต่คุณพลาดทีเดียวเนี่ยคุณเสร็จผม เหมือนที่เบอร์ลี่โดนลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นดีมาตลอดพลาดทำแฮนด์บอลทีเดียวแพ้เลย เพราะนั้นตรงนี้มันเป็นการบอกถึงบุคลิกบางอย่างของคุณว่าคุณเป็นมีบุคลิกของผู้ชนะนะ คุณไม่ยอมแพ้เรียกว่าในทุกๆสถานการณ์มันเป็นบุคลิกของหัวจิตหัวใจของผู้ชนะมั่นใจเชื่อมั่นว่าโอกาสยังมีอยู่เสมอตลอดเวลาแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะที่80ยังไม่ได้85ยังไม่ได้แต่คุณไม่ท้อไม่ย่อท้อที่จะ เล่นต่อไปเพื่อชัยชนะนะครับอีกเรื่องนึงก็คือมันก็ยังเป็นการบ่งบอกถึงทัศนคติของคุณว่าคุณไม่ยอมแพ้จริงๆนะมันในวันที่ยากลำบาก นะครับดูเหมือนอะไรก็จะไม่เป็นใจแต่ว่าคุณก็ยังมีความมุ่งมั่นว่าเอ้ยเอาละสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถเป็นผู้ชนะได้นะไม่ถอดใจไม่ท้อถอย นะครับมีทั้งความมุ่งมั่นเป็นภาพของความมุ่งมั่นมีทั้งความ ไม่ได้อ่อนแอ นะมันเป็นภาพที่ ประกอบกัน ภาพหนึ่งเป็นความเข้มแข็งอีกภาพหนึ่งคือเรื่องของความอ่อนแอเนี่ยมันไม่มีนะ สามก็คือเรื่องของพละกำลังของคุณคุณสามารถบดคู่ต่อสู้ได้หาช่องทางหาโอกาสสามารถทำประตูได้ในวินาทีชี้เป็นชี้ตายนาที90บวกเนี่ยมันเท่ากับว่าพละกำลังของคุณเนี่ยมันไปได้ถึงตรงนั้นอาจจะเป็นด้วยตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาก็ได้นะคุณมีตัวสำรองที่ดีพอ ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณสามารถกดดันคู่ต่อสู้จนทำให้สุดท้ายแล้วคู่ต่อสู้ที่ตั้งรับพลาดอะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็น2แรงบวกเป็นเรื่องของความมั่นใจด้วยการที่ทำแบบนี้ได้บ่อยๆเนี่ยมันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเอง คุณทำได้1เกม2เกม3เกม5เกม7เกม พอยิงได้บ่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคุณจะคุ้นเคยกับสถานการณ์แบบนี้คุ้นเคยกับความกดดันเมื่อเวลามันงวดเข้ามาแล้วก็ทีมยังไม่ได้ประตูที่ต้องการเนี่ย คุณจะไม่สติแตกไม่ตื่นเต้นลนลานมันจะมีความมั่นใจอยู่ว่าเอาละเราทำมาแล้ว เกมที่แล้วก็ทำ2สัปดาห์ก่อนก็ทำ3สัปดาห์ก่อนก็ทำนี่ทำมา4นัดติดต่อกันแล้วเพราะนั้นเนี่ย มันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณมันมีความนิ่ง ในขณะเดียวกันเนี่ย ยกตรงนี้ไปลงที่คู่ต่อสู้เนี่ย คู่ต่อสู้แข้งขาสั่นได้เหมือนกันนะเมื่อเจอกับคุณแล้วโอ้โห โดนคุณกดดันมาถึงนาที80กว่า90เนี่ย คู่ต่อสู้รู้แล้วว่าคุณเนี่ย ยิงประตูในช่วงท้ายเกมได้ตลอดการเจอกับคู่แข่งที่แบบโอ้โหคุณรู้ตัวว่าเหมือนแชมเปี้ยนน่ะ มีหมัดน็อกได้ตลอดเวลาเนี่ยมันก็มีความกังวลเพราะนั้นความมั่นใจของคู่แข่งเนี่ยมัน มันก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยเมื่อถึงเวลาแบบ ชี้เป็นชี้ตายนักเตะ8คนอาจจะยังคุมสติได้อีก3คนสติหลุดนักเตะ10คนอาจจะคุมสติได้แต่คนเดียวที่เผลอเลอพลาดพลั้งเนี่ย โดนลงโทษได้เลยเพราะนั้นตรงเนี้ยมันถึงบอกว่าเป็น2แรงบวกนะครับทำได้เรื่อยๆเนี่ยมันเป็นความเชื่อมั่น ในขณะเดียวกันก็โยนความไม่เชื่อมั่นให้กับคู่ต่อสู้ด้วยนะครับแต่แน่นอนถ้าจะมองในมุมที่มีความกังวล ก็จะเป็นเรื่องของนี่แหละทำไม เช็คบิลคู่ต่อสู้ไม่ได้ แถมทำไมแทนที่จะต้อง ชนะสบายๆ กลับต้องมาแบบดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อยิงประตูชัยเราต้องมารอถึงช่วงทดเวลานาที90 88บ้าง มันทำไมไม่ดีกว่านี้ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของ ทีมเขาต้องทำอยู่แล้วโค้ชกับนักเตะก็ต้องไปพยายามพัฒนาตัวเองอยู่แล้วอย่างที่เห็นว่า2เกมแรกนำ 2-0 โดนตีเสมอ 2-2 เหมือนพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ลำบากเองแต่ว่า2เกมหลังเนี่ยก็ไม่เสียประตูนะครับ liverpool ก็เก็บคลีนชีทได้นะครับ ส่วนเรื่อง การที่จะต้อง ชนะไปเลยไม่ต้องมาลุ้นประตูชัยในช่วงท้ายเกมเนี่ย ผมก็มองว่าด้วยความที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ลีกง่ายๆแล้วด้วยความที่เป็นแชมป์เก่าด้วย liverpool เนี่ยทีมไหนจะเจอ liverpool เนี่ยก็ต้องทำการบ้านมาเป็นอย่างดีศึกษาคุณมาเป็นอย่างดีเนี่ย มันก็เจอเกมที่มันยาก มันไม่ใช่ว่าจะเหนือกว่าในระดับที่ว่าข่มเขา ยำใหญ่ 3-4 ลูกทุกเกมอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่อย่างน้อยๆนะครับผมเชื่อว่าการที่ยิงในช่วงนาทีบาปแบบเนี้ยอย่างที่พูดกันเนี่ย แล้วได้ผลแบบเนี้ย เดอะค็อปส่วนใหญ่ก็น่าจะพอใจมากกว่านะครับแล้วก็รอดูว่าเอาละต่อไปจะสลัดได้หรือยังนาทีบาปเนี่ยไม่อยากจะรู้สึกหัวใจจะวายแบบนี้อีกแล้วนะครับ แต่ว่านี่แหละ4เกมที่ผ่านมาในฤดูกาล 2025-26 เนี่ยมันมีภาพตรงนี้ชัดเจนนะครับ liverpool นะกับ Arne Time นะครับวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องนี้สักหน่อยคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันเข้ามาได้มาพูดคุยร่วมพูดคุยกันได้ว่าโอ้โห liverpool ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย liverpool มันไม่ได้มีแค่ Arne Time นะจริงๆมัน character ที่แข็งแกร่งตรงนี้หัวจิตหัวใจตรงเนี้ย มันยกย้อนไป ที่เห็นชัดๆตั้งแต่ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกันผมว่ามันก็ถ่ายทอดมานะครับมันเป็นเหมือน DNA อย่างหนึ่งแล้วอะตอนนี้ liverpool มีภาพตรงนี้แล้วว่า ถึงนาที80กว่าเนี่ยคุณยังไม่เพลี่ยงพล้ำให้ liverpool เนี่ย คุณยังวางใจไม่ได้เลยนะ กองเชียร์ฝ่ายตรงข้ามก็ยังวางใจไม่ได้นะครับอันนี้เป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นร่วมกัน ในกลุ่มของโอเคฝั่งที่อาจจะต้องพยายามเชียร์ให้ liverpool สะดุด ตรงเนี้ยมันมีความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาว่ามันไว้ใจไม่ได้มันวางใจไม่ได้เลย ขณะที่แฟน liverpool ก็อาจจะมีความรู้สึกหนึ่งว่าถึงนาที80กว่าแล้วต่อให้ยังทำไม่ได้เนี่ย ที่ผ่านมามันทำให้เห็นแล้วว่ามันทำได้มันก็มีความมั่นใจขึ้นยังมีความหวังอยู่จนกระทั่งเสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้นถึง ถึงว่ากันตามผลการแข่งขันตรงนั้นนะครับเอาละ อ่ะวันนี้มาคุยกันเรื่องนี้คิดเห็นยังไงก็อย่างที่บอกครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันครับสวัสดีครับ